กับความสามารถที่มีอยู่ กับความกล้าที่จะทำ อีกเชื่อว่าคนเราลิขิตชีวิตตัวเองได้นะคะ
อยากจะรู้ว่าเรานั้นเคยพบกันหรือเปล่าใจ
ตั้งใจกับสิ่งที่ทำแล้วฝันนั้นจะเป็นจริง มาสนุกด้วยกันใน True เอ เอฟ หก อีกกัญญาทัศน์ชูวงศ์ วี หนึ่ง
ความสุขของการได้ร้องเพลงออฟคิดว่าก็เหมือนกับตอนที่ออฟได้ทำอาหาร มันมีความสุขเมื่อได้รับคำชม แต่การได้เป็นนักล่าฝัน และได้ร้องเพลงใน True เอ เอฟ หก มันเหนือกว่าความสุขครั้งไหนที่เคยได้รับ พบกับรสชาติที่หลากหลายได้ใน True เอ เอฟ หก ชนรงค์หอมชิด ออฟ วี สอง
ความฝันตั้งแต่เด็กอยากเป็นนักร้องนักแสดง สิ่งเดียวที่ต้องการคือหัวใจคือรักของเธอ หนูชอบร้องเพลงและชอบเต้นรำ หนูมีความสุขทุกครั้งกับการที่หนูได้ทำในสิ่งที่หนูรัก และหนูก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่อยากจะทำความฝันของหนูให้เป็นจริง กุญแจซอนป่านทองบุญทอง วี สาม
เป็นตัวของตัวเองชอบลองอะไรใหม่ๆไม่ซ้ำใคร สนุกกับการเปลี่ยนแปลงเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองรัก การได้เป็นศิลปินคือฝันที่อยากทำให้เป็นจริง แค่เป็นเธอที่เป็นตัวเธอแค่นั้นพอ ไม่ได้คอยเป็นเจ้าชายในฝัน พบกันใน True เอ เอฟ หก นิธินันท์ฉายเสถียร นิวตี้ วี สี่
เป็นคนสบายๆรักอิสระ ไม่ปิดกั้นตัวเอง พร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ๆได้เสมอ กล้าฝัน กล้าทำ และสนุกกับมันใน True เอ เอฟ หก ที่ที่ชลิตพรหมชนะ วี ห้า
การได้ร้องเพลงและทำให้คนดูมีความสุขในคอนเสิร์ตคือความฝันที่อยากทำ
ถ้าหากใจเธอนี้ มีผู้ใดครอบครอง มีเจ้าของจับจองเอาไว้
ซื่อสัตย์กับความฝันของตัวคุณเองแล้วมุ่งไปให้สุดๆ ไม่มีใครทำลายความฝันของคุณได้นอกจากตัวคุณเอง เจอกับความมันใน True เอ เอฟ หก ซานินิพาพรทิติธนการ วี หก
การได้เป็นหนึ่งใน สิบสอง นักล่าฝัน คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางไปสู่จุดหมายที่กิจหวังไว้ และการเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง คือฝันที่กิจต้องทำให้ได้
ก็คนมันรอเธอมาตั้งนาน ข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อน
ร่วมเดินทางไปกับกฤษใน True เอ เอฟ หก กฤษมงคลศิล